ตอนนี้นะคะเราก็ จะไปไหว้เจ้าที่ก่อน อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ เสร็จแล้วก็น่าจะราบรื่นค่ะ เราไปดูข้างบนกันต่อ
เอวเล็กสะโพกใหญ่มีไหมคะ
มี
มี
เอวใหญ่สะโพกเล็ก
ที่รักฟังนะ
สะโพกใหญ่มีหมดเลย
ใส่เป็นลุคไหนได้บ้างคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมาให้ดูนะคะลูกค้าเป็นผ้ายืดใช่ไหมคะยืดนะลูกค้าคือมันยืดนะแต่ว่าเก็บทรง ขอเรียนเชิญคุณแม่
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วขอพื้นที่
แม่ ได้แม่ มา
ก็จะโชว์ไงว่าแบบเอ้ยกางเกงมันแบบ
ว่ามัน มันยืดหยุ่นจริง
มันยืดหยุ่นได้แบบจะนั่งแบบเป็นผู้ดีนั่งพับเพียบอะไรแบบนี้ก็ได้ คุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ใครที่เคยอ้วนหรืออ้วนอยู่ตอนนี้ เคยไหมเวลารูดซิปแล้วซิปมันกินเนื้อนะ
กินเนื้อเจ็บอ่ะ
ซิปหนีบพุงอ่ะเข้าใจป่ะว่าซิปหนีบพุงอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยปัญหานี้จะไม่มีเพราะว่าอะไรเขาทำซับในตรงนี้เขารองผ้าและที่สำคัญคือเวลาใส่แล้วเราจะรู้สึกว่าขาเราเล็กเพราะอะไรรู้ป่ะเขาอะเย็บ
เขารองผ้าไว้เขารอง
เข้าด้านในคือเก็บต้นขาให้เลย
เก็บตรงนี้เลย
ใช่เขาเย็บนะคะด้านใน
ผ้าดีจริงแล้วมัน
นี่ถือว่าฮ่า
แกจะบอกสีที่ชาสวยจริงนะ ขา
เย็บแบบนี้นะทำให้คุณเอวเล็กลง
มีแต่ super brand อะแม่ที่เย็บแบบเนี้ย
ใช่มีแต่ super brand ไปเปรียบเทียบกันไปรื้อกางเกงในตู้คุณมาได้เลยว่าถ้าที่คุณซื้อไปแบบ299 599 หรือแม้กระทั่งราคาพันกว่าบาทบางที่ไม่เย็บแบบนี้
ไม่มีแบบนี้แน่นอน
ไม่เย็บแบบนี้แน่นอนอันนี้เย็บแบบ2ชั้นแล้วมาดูตรงนี้ตรงเป้านะคะนี่เขาเย็บมีซับในอย่างดี
อันนี้ที่สุดแล้วของหนูอ่ะ
ซับในเย็นแต่ว่าไม่ใช่แบบซับในวงๆนะแม่ไม่เงาจ้ะ
ใช่ ใช่ซับในอย่างดี
การซิปกินพุงหนูอันนี้ที่สุดละ
ใช่ กันแบบว่าซิปหนีบพุงนะแล้วก็ใส่แล้ว เป้าให้ยิ้มตรงเนี้ยมันจะช่วยได้นะคะ แล้วก็ตะเข็บนะสังเกตนะเขาเย็บตะเข็บที่ด้านในแบบนี้
ถูกต้อง
การที่เย็บตะเข็บด้านในจะทำให้คุณนะคะ เก็บเนื้อต้นขาของคุณเนี่ยตะเข็บด้านในเก็บเนื้อต้นขาทำให้แบบว่าส่วนทรงเว่ลาใส่แล้วขาจะดูเล็กลงเห็นไหมเห็นไหมเดินก้าวขา
สุดๆไปเลย ใช เห็นไหม
อ่ะอ่ะจบปั๊บอ่ะ
วันนี้ราคาพิเศษนะคะจาก 3,700 เหลือ 3,190 add ไลน์ไปลดเพิ่มอีก
ค่ะ
100 เหลือ 3,090 ส่งฟรี
ไปแล้ว
แล้วกดซื้อ ซื้อ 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 เลย
ขอบคุณนะคะ
ร้อยแล้วเก็บคูปองไปใช้ได้อีกครั้งต่อไปนะ
เป็นแดงเหรอเพชรธิดา
ดูดิ
ใช่ใช่
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เพราะว่า นัดหมอไปแล้วขอบคุณนะคะ
เสมาแล้ว
นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ